รอบรู้เรื่องของสมุนไพรกับน้ำมันนวดกัลยาณี น้ำมันนวดไทย ผลิตโดยคนไทย สกัดจากสมุนไพรแท้ 100%ช่วยแก้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เส้นยึดเส้นตึง นิ้วล็อก อาการชาตามมือตามเท้า ปวดหัวไมเกรน ออฟฟิศซินโดรม แผลจากน้ำร้อนลวก ผดผื่นคันต่างๆ น้ำมันนวดกัลยาณี โดยพี่พร ล้านหัตถ์เทวดา ยินดีรับให้คำปรึกษาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ติดต่อสั่งซื้อสอบถามเพิ่มเติม โทร 092 364 5914 และ 080 698 2422 รอบรู้เรื่องของสมุนไพรวันนี้ เราจะมาพูดคุยกับพี่พร ล้านหัตถ์เทวดานะครับ เจ้าของยานวดสมุนไพรกัลยาณี เกี่ยวกับโรคออฟฟิศซินโดรม โรคยอดฮิตของคนทำงานออฟฟิศมักพบบ่อยในคนที่ทำงานออฟฟิศเนื่องจากพฤติกรรมของคนทำงานส่วนใหญ่ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานๆ อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ โดยที่ไม่ได้ขยับตัวเปลี่ยนอิริยาบถทำให้กล้ามเนื้อเกิดอาการตึง และกล้ามเนื้ออักเสบได้ จึงเป็นสาเหตุหลักและปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอาการออฟฟิศซินโดรมรวมถึงท่านที่มีอาการนิ้วล็อกด้วยนะครับ สามารถใช้ยานวดสมุนไพรกัลยาณี นวดคลายเส้นได้นะครับ เดี๋ยวมาฟังความรู้เกี่ยวกับการใช้ยานวดสมุนไพรกัลยาณีจากพี่พรล้านหัตถ์เทวดากันนะครับ
สวัสดีค่ะ เบื้องต้นเนาะการที่จะเกิดออฟฟิศซินโดรมเนี่ยตอนนี้คนส่วนใหญ่เริ่มเป็นอายุน้อยลงตั้งแต่อย่างที่เราเจออะค่ะ ประมาณ 15-18 เริ่มต้นจากวัยนี้ไปเลย เพราะหนึ่งเกิดจากการที่ใช้พฤติกรรมเดิมๆก็คืออย่างเด็กเนี่ยเขาจะนั่งอ่านหนังสือนานๆ แล้วในท่าทางที่ไม่เหมาะบางทีก็ก้มไปเวลาจ้องโทรศัพท์จ้องโน้ตบุ๊กจ้องในหนังสืออะไรก็ตามแต่ พอนั่งนานๆเข้ามันเกิดการสะสมทับเส้นประสาทไปเรื่อยๆ ทีเนี้ยมันเริ่มจะตึงขึ้นมาเลยคอบ่าไหล่นะคะ พวกนี้จะมีปัญหาแล้วคือนี่คือสาเหตุเบื้องต้นในการเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ แล้วเราต้องทำยังไง เราต้องขยันลุกนิดนึง อาจจะตั้งเวลาให้รู้ว่าชั่วโมงหนึ่งควรจะยืดเส้นยืดสายพักสายตาแป๊บหนึ่งนะคะพอจอประสาทตาเราจ้องนานๆ บางทีสรีระเราก้มโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แล้วพอสะสมนานๆขึ้นมันก็จะกล้ามเนื้อ มันก็จะเริ่มเป็นมัดเป็นก้อนมีอาการปวดร่วมด้วยนะคะ แขนชามือชา เส้นมันไปกดทับเส้นประสาทถ้าเบื้องต้นเราแก้ไขปัญหาแล้วนะคะ ยังมีอาการอยู่ อย่างน้ำมันนวดกัลยาณีจะไปช่วยตอบโจทย์เรื่องอะไรนะคะ ถ้าคุณสั่งซื้อนะคะ ไปใช้เองก็คือทาบริเวณที่ปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้อสรรพคุณของสมุนไพรเราอะค่ะ จะช่วยไปคลายผักผืดช่วยให้ลมที่มันติดขัดซึ่งเบื้องต้นนะคะ ให้อาการปวดลดลงนะคะ เส้นเอ็นอ่อนขึ้น ยืดเหยียดได้ง่ายขึ้นเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะ เบื้องต้นของเรานะคะ ในการเป็นออฟฟิศซินโดรมอันนี้เราพูดถึง คร่าวๆในเบื้องต้นคือคอบ่าไหล่ตึงแขนตึงอะค่ะ อันนี้ขออนุญาตเสริมเติมไปอีกเนาะการที่จะเป็นนิ้วล็อกเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เราอะใช้แบบคลิกเมาส์นานๆหรือพิมพ์คอมพิวเตอร์นานๆนะคะพวกนี้ใช้นิ้วบ่อยๆแล้วไม่ได้ยืดเหยียดเข้าหรือไม่ได้คลายกล้ามเนื้อเลยอะค่ะเราจริงๆสาเหตุที่มันเป็นนะคะก็คือจากหัวไหล่นะคะตรงข้อศอกมันถึงยาวไปตรงข้อขยับตรงข้อแขนเราทาบริเวณตำแหน่งนี้ได้เลยบางทีมันไปดึงเส้นที่นิ้วอะค่ะนิ้วคือปลายเหตุที่เขาเป็นแต่จริงๆเบื้องต้นคือมาจากหัวไหล่เลยค่ะหัวไหล่ข้อศอกนะคะแล้วเป็นตรงระหว่างข้อมือแล้วถึงจะยาวไปตรงตำแหน่งที่เป็นเส้นระหว่างนิ้วซึ่งลักษณะเส้นเอ็นละแวกนั้นนะกล้ามเนื้อมันน้อยปลายประสาทมันเยอะมันก็เลยดึงเส้นปลายประสาททั้งหมดนี่แหละค่ะส่วนที่ทำให้มันเป็นก็คือเราทาตั้งแต่ตรงนี้เลยบางคนเอ๊ะฉันเป็นแค่นิ้วล็อกขอทาตำแหน่งนี้อย่างเดียวได้ไหมถามว่าได้แต่มันไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดเพราะทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากข้างบนเลยค่ะลงไปทั้งแนวของเขาเลยค่ะ
รอบรู้เรื่องของสมุนไพรกับน้ำมันนวดกัลยาณี น้ำมันนวดไทย ผลิตโดยคนไทย สกัดจากสมุนไพรแท้100%ช่วยแก้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เส้นยึดเส้นตึง นิ้วล็อก อาการชาตามมือตามเท้า ปวดหัวไมเกรน ออฟฟิศซินโดรม แผลจากน้ำร้อนลวก ผดผื่นคันต่างๆ น้ำมันนวดกัลยาณี โดยพี่พร ล้านหัตถเทวดา ยินดีรับให้คำปรึกษาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ติดต่อสั่งซื้อสอบถามเพิ่มเติม โทร 092 364 5914 และ 080 698 2422